สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มเมอร์ Channel นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นคอมโบสายถึกล่าสุดใน patch นี้กันเลยนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งคิดได้นะครับ หลังจากที่ซานี้และก็อันโตนิโอโดน nerf ไปนะครับ มีอะไรที่จะมาแทนโล่ฟ้าได้ก็คือเจ้าตัวลูกูเอต้านั่นเองนะครับผมที่จะมาแทน เดี๋ยวเรามาดูเซต skill ตัวละครแบบคร่าวๆกันก่อนนะทุกคนนะ skill แรกนะครับที่ผมเลือกไปก็คือเจ้าตัวทัศยานั่นเองนะครับพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว ศูนย์จุดสาม วินะครับสามารถกดใช้ได้สูงสุด สอง ครั้งนะครับมี cooldown ต่อการกดใช้ หนึ่ง ครั้งเนี่ยประมาณ ห้า วินะครับและ cooldown การฟื้นฟูการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ วินาทีนั่นเองนะครับผมและ skill ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือลูกูเอต้านั่นเองนะครับเมื่อเราจำกัดหรือว่าได้ kill นะครับเราก็จะบวกไอ้เจ้าตัวโล่สีฟ้ากับเรานะครับยี่สิบ หน่วยนะครับสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ หน่วยนะครับก็คือ สี่สิบ เอช พี นั่นเองนะครับผม skill ต่อไปที่ผมเลือกใช้ก็คือเจ้าตัวฟอร์ดนั่นเองนะครับเมื่อได้รับความเสียหายนะครับคุณจะได้รับ เอช พี อยู่ที่ สิบ หน่วยต่อวินาทีเป็นเวลา สี่ วินะครับผมก็คือ สี่สิบ เอช พี นั่นเองนะครับถือว่าเพิ่มเยอะนะและ skill สุดท้ายที่ผมเลือกใช้ก็คือเจ้าตัวไนลีนั่นเองนะครับเมื่อเราวาง ice wall นะครับเราจะฟื้นฟูค่าเกราะของ ice wall นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ต่อวินาทีแล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้กับเราด้วยนะครับสิบ หน่วยนะทุกคนเนาะบอกเลยว่าคอมโบฟอร์ดแล้วก็ไนลีเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดให้เราแบบไวมากๆนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ผมเลือกใช้ก็คือเจ้าตัวล็อกคูณนั่นเองนะครับผมลด cooldown skill กดใช้ของตัวละครนะครับก็คือเจ้าตัวทัศยานั่นเองนะครับจะลดลงที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ไอเทมเสริมที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือเจ้าตัวกล่องชุดเกราะนั่นเองนะครับเมื่อเราแบบว่าเริ่มเกมมานะเราจะได้รับเกราะเลเวลสองกล่องซ่อมแซมสองนะครับทั้งเกราะทั้งหมวกไอเทมเพิ่มโล่นะครับผมก็คือมันเหมาะสำหรับสาย fight แบบต้นเกมมากๆนะครับผมสำหรับเซตตัวละครก็มีประมาณนี้นะทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับเซตนี้บอกเลยว่าถึกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปลุยหนึ่งสี่กันไว้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบินอูเมอร์นะครับถึงเครื่องจะส่ายแต่เราจะไม่ตุยเพียงลำพังแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมก็จะลงที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับเราอยู่ในแผนที่ของเน็กเทอร่านะครับผมต้องบอกเลยว่าต้องลงเมืองเดือดๆนะด่านนี้นะครับถึงจะมันแบบดูเดือดนะครับแล้วเหมือนจะมีคนมากับผมแค่โอเคสองตีครับตอนแรกนึกว่าตัวเดียวนะเพราะว่าหันไปเจอแค่คนเดียวครับพ่อหนุ่มเสื้อขาวคนนี้นั่นเองอุ้ยปืนอะไรอ่ะนั่นน่ะ อุ้ยซองยาวครับผมสวยงามเลย ลงมาได้ซองต้นเกมแบบนี้ครับ อุ้ยได้ skill สเตฟฟี่ด้วย สองตัวครับด้านหน้าแต่ต้องเคลียร์ฝั่งซ้ายก่อนครับอุ้ยแล้วเปิดมาแล้วว่ะ มาดิ มาดิอุ้ยสองตัวครับ อุ้ย คนละตี้เหรอขอลาคิวแบบแจ่มๆกลางสเตฟฟี่มาเอ้า ดาวใครไม่รู้แต่ที่รู้ลาให้ก่อนครับ ออกไปวอลหนึ่งที ผมต้องเข้าไปพันยาในบ้านก่อนไว้ทุกคน บอกเลยว่าตอนนี้เจ็บมากครับแต่เมื่อกี้เขายิงเราไม่ตุยครับเพราะว่าเรามีสเตฟฟี่นั่นเอง เหมือนจะมาแล้วครับผมฝั่งขวามือนะ อุ้ยสองควง รีบเลยตรงนี้รีบเลยรีบออกด่วน จ้าเอ๋จ้าเอ๋เรียบร้อยแตกหนึ่ง ขอซ้ำก่อนขอซ้ำก่อนต้องบอกเลยครับว่าเซตสายถึกของเราเนี่ยมันคมจริงๆครับผมทุกคนมันไม่ได้คมเลยมันช่วยให้อึดนะทุกคนฝั่งด้านซ้ายเราเมื่อกี้สองตัวนะครับต้องลงไปเช็คสักหน่อยครับอุ้ยมีโดนด้วยครับแต่ไม่ต้องเปิดนะ
Triple kill.
อ่านี่ไงโผล่มาแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยหัวสองเมตรช็อตนี้โปรครับเอามีตัวขี่รถหนี ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย โอ้ยปืนเบาเหลือเกินปืนเบาเหลือเกินโอ้โหรถไม่ระเบิดไม่เป็นไร ขอสามคิวก่อนก็ได้ครับ
Quadra kill.
เรียบร้อยลืมบอกไปนะว่าอันโตนิโอเนี่ยเมื่อครบสองคิวนะครับเราก็จะได้รับโล่นะครับมาสี่สิบหน่วยเนาะทุกคน หรือว่าหกสิบวะ น่าจะสี่สิบนะถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ลืมแล้ว ปาดไป นี่ให้มันหัวสองเม็ด
Dominating.
ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรวะอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ ด้านหน้าเหมือนจะมีตัวนะครับ อ่านี่ไงอยู่ฝั่งตู้ชูครับ มันจะวิ่งเข้าตู้เลยครับตัวเดียวหรือเปล่า อ้าวเปิดเลยตรงนี้อุ้ยแล้วเหมือนจะมีอีกตัววะ อุ้ยโซเนีย ต้องรีบวิ่งไปซ้ำครับเขากลางวงชุบอ่ะทุกคน เรียบร้อยหนึ่งคิว
Unstoppable.
จะชุบตัวเองเหรอน้องเรียบร้อยแตกไป ซ้ำไปเลยครับตรงนี้
Rampage.
โอเคต้องบอกให้วอนะครับผม เดี๋ยวไปแลกของกันก่อนทุกคน ต้องแลกพวกก่อนะแล้วก็พวกยาหมวกด้วยนะครับผมเล่นเซตสายอึดเนี่ยต้องแบบว่าพวกก่ออะไรต้องครบนะฮะ มันถึงจะอึดถึกทนนะทุกคน ยิงบัฟยาไปด้วยครับ มันจะยิงกันฝั่งที่สองร้อยยี่สิบห้าว่ะ น่าจะอยู่แถวๆคอนเทนเนอร์นะครับผม มีหรือเปล่าวะ เออแคมป์อยู่หรือเปล่าไม่มีว่ะทุกคน อยู่ไหนวะอ่ะผมเจอแล้วครับผมอยู่ตรงกล่องเหลืองฮะ วิ่งไปก่อนตรงนี้ เปิดระยะไกลเลยเฮ้ย หัวหลุด
Killing spree.
เมื่อกี้ว่าจะลากแบบเล่นๆครับผมหัวหลุดเฉย บอกเลยว่าช็อตนี้หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเราต้องกลับไปเปิดเครื่องสิ่งประดิษฐ์ก่อนนะครับผม เจ้าตัวเครื่องสิ่งประดิษฐ์เนี่ยถ้าเราได้เจ้าตัวดาบราชันมานะทุกคนเลือดเรานะครับแค่ได้หนึ่งเล่มนะเลือดเราก็จะเป็นสามร้อยแล้วนะทุกคนบางคนถามว่าทำไมเห็นแค่เลือดสองร้อยเองนะจริงๆอ่ะเจ้าเลือดฟ้าก็คือเลือดของเราอีกแบบนั่นเองนะครับเหมือนเป็นก่อฟ้านั่นเองนะครับผม มีดาบราชันหรือเปล่าอู้ไม่มีว่ะต้องซื้อเรดาร์ super scan ครับไหนๆก็ไม่มีดาบราชันเราก็ซื้อไปเลยนะครับ เอาไว้เปิดข้อมูลให้กับตัวเองนะครับอุ้ยศพนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์ม เกือบลืมไปเลยว่ามีศพนี้ครับ อืมตัดของแป๊บนึงฮะ แล้วก็ซื้อชิปครับผม ได้สกาลั่นสองแล้วทุกคน พร้อมลั่นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่สะพานคู่แล้วกันนะครับผมตรงนี้ใกล้วงฟ้าดีนะครับ แล้วก็เครื่องสิ่งประดิษฐ์เนี่ยยังไม่โดนเปิดนะครับ แต่ตอนนี้ผลเหมือนจะโดนเปิดเลยครับผม โอ้โหชนต้นไม้ว่ะ เลือดหายไปข้อรอบเป็นแข้งเลยว่ะ อุ้ย ทุกคนดู เมื่อกี้ผมพันยาด้วย แต่เลือดคือแบบเด้งจาก skill ฟอร์ดจนเต็มอะครับ เลือดหายไปประมาณสี่สิบกว่านะ อุ้ยมีตัววิ่งฝั่งขวาครับ แบบนี้ค่อยกลับมาฟาร์มครับ ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน เปิดไป ขอ โอ้โห โดนหัวนิดนึง นอกนั้นเหลืองเตอะ ไม่เป็นไรครับทาสุยะพุ่งเข้าไปบอยวอไว้ก่อน ไม่มียาฟ้าด้วย มาดิ เรียบร้อย ตัวเดิมนี่หว่า โอเคครับ ซ้ำเก็บคิวไปตรงนี้ อุ้ยมีโดรนด้วยครับ ต้องเก็บโดรนมาไว้เปิดหน่อย ผมว่าตี้เขาอยู่แถวนี้แน่เลยนะ เพราะว่าโซนนี้มันดูแบบว่าฟาร์มง่ายนะครับผม อาจจะมีตัวอยู่แถวนี้ก็เป็นได้นะครับ ไม่มีเลยครับผมตอนนี้ ไม่เจอ อุ้ย มีแล้ว สองตัวเลย ทำไมเขายิงกันวะ โอ้โห คนละตี้ ใช่ป่าวะ อาร์ พี จี ไปก่อนครับ <laughs> เลยยิงแบบกระโดดไม่โดนเลย โอ้ตายแล้วว่ะ คนละตี้จริงด้วย เรียบร้อย ทุกคนเมื่อกี้อย่าไปบอกใครด้วยช็อต อาร์ พี จี ผมอะ อุ้ยดาบของราชันครับ นี่ไง ทุกคนเห็นก่อฟ้าเราไหม เด้งขึ้นมาตั้งหนึ่งร้อยนะครับ จากเลือดเราสองร้อยก็จะเป็นสองร้อยสามสิบเอ้ยไม่ใช่ดิก็จะเป็นสามร้อยพอดีครับ แต่มีตัวเปิดแบบด้านหน้านะ ต้องรีบไปเคลียร์ก่อนครับตรงนี้ อุ้ย อุ้ยไอ้วอก่อน ชนหัวหนึ่งเมตรนะ ไม่ถอยล้นผมนะบอกเลย วิ่งสู้ฟาดไปครับผมตรงนี้ กระโดดออกมา กระโดดออกมา เอาแล้วกระโดดออกมาจริงว่ะ ปาดซ้ายเพื่อหวังผล เรียบร้อยแตกหนึ่ง ซ้ำไปเลยครับตรงนี้ อุ้ยสกาสาม ไม่ต้องแวะไปซื้อชิปแล้วครับเมื่อกี้ สวยงามสวยงาม อุ้ยหลังเข้า ของงัดหัว โอ้ยโอ้ย สับปืนผิด เรียบร้อย ให้หัวไปสี่ร้อยเมตร เวอร์จัด สี่ร้อยเมตรก็มาทุกคน ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวกรอบฟ้าเนี่ยมันช่วยเราได้แบบเยอะมากนะทุกคนนะ ก็เป็นเซตที่เหมาะกับการเล่น หนึ่งสี่ นะครับ หรือใครที่แบบว่าอยากจะฝึก หนึ่งสี่ อ่ะ เซตนี้ผมแนะนำไว้ทุกคน ถึกจริงๆนะครับผมทุกคน เปิด buff วิ่งครับ ด้านหน้าเหมือนจะมีตัวว่ะแต่มีตัวลงฝั่งขวามือผมนะ ตรง barrier สีแดงนะครับ ไม่เห็นว่ะ เมื่อกี้เขาลงแถวๆนี้นะ หรือผมตาฝาดวะอ่านี่ไง ก็ว่าอยู่เมื่อกี้เห็นร่มชูชีพ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอานี่ไงข้างในครับ ใจเอ๋ เห็นผมปะเนี่ย <laughs> เหมือนเขาจะไม่เห็นผมมานะเนี่ยเอาจริง ซ้ำไปเลยครับ สวยพี่สวยตรงนี้ก็คนเปิดดาบราชันแล้วว่ะทุกคนโอ้โหดาบราชันไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ยผมไม่อยากจะคิดสภาพนะถ้าเราเล่นเซตสายอึดนะครับและได้ดาบราชาสามเล่มนะทุกคนจะขนาดไหนนะเพื่อนๆบอกเลยว่าโคตรสุดอะ ลืมบอกไปนะครับผมทุกคนวิธีการแก้ทางสายอึดก็คือเล่นปืนลูกซองนะไม่ว่าจะเป็นซองยาวโทก้อนหรือว่าซองควงเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเจ้าตัวปืนลูกซองเนี่ยมันจะทำให้คนที่เล่นสายอึดเนี่ยพันยาไม่ทันนะครับผมแล้วก็ regen เลือดไม่ทันนะแต่ถ้าเป็นปืนลูดอ่ะแล้วสู้ๆกันนะผมว่าปืนลูดอ่ะมีโอกาสแพ้สายถึกนะเท่าที่ผมลองเล่นดูนะดังนั้นอ่ะการที่จะแก้ทางสายถึกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเล่นปืนลูกซองนะครับแล้วก็เล่นฟาร์มาสเด็กแรงนะครับผมแก้ได้แบบว่าขาดลอยครับสายถึกก็สายถึกเถอะนะครับผมเจอเด็กแรงหรือว่าลูกซองไปก็ร่วงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเล่นสายอื่นเนี่ยก็แนะนำว่าเล่นแบบพิวๆนะครับ จะได้เอาไว้จุกหนีลูกซองได้ทันแต่เมื่อกี้มีตัวยิงกันนะตรงนี้ก็มีคนเปิดดาบแล้วว่ะ อ่านี่ไงผมเจอแล้วอยู่ตรงสีแดงๆนะครับผมเหมือนจะมีตัวสั่นด้านล่าง อ๋อมีแค่ตัวเดียวครับ มีแค่ด้านบนตัวเดียวเปิดไป มาดิ โอ้ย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 ปล่อยเยแมงมุมซะด้วย นี่แดงเถื่อครับโอ้โห แต่ซ้ำไม่ได้ว่ะทุกคน ไอ พี จี ไปก่อนครับตรงนี้ ซ้ำไม่ได้อยู่ดีว่ะ เราต้องไปที่ดีดนะครับแล้วก็ดีดมาซ้ำอุ้ยมีตัวโดด แล้วเหมือนจะเป็นตี้เขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมตรงนี้ ขอเคลียร์ก่อนเลยแล้วกัน จ้าเอวะหนุ่ม หัวหนึ่งเม็ดนะหัวหนึ่งเม็ดนะกระโดดปัดขวาเรียบร้อยแตกหนึ่ง สวยพี่สวยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะดีดไปกันครับผมแสดงว่าคนละตี้นะครับผม คนเมื่อกี้น่าจะตี้เศษนะ อ้าวเรียบร้อยอุ้ยมีตัวนั่งฟาร์ม เฮ้ย เมื่อกี้ผมนึกว่าตัวนะเป็นกล่องศพแต่มีตัวกระโดดมาใหม่เฉย อุ้ยซองแม็กเจ็ดเห็นไหมทุกคนเลือดผมหายหวบเลย ปาดซ้ายผู้หวังผล เรียบร้อยแตกหนึ่ง ตามไปเลย
Killing spree.
โอ้โห เลือดเด้งแบบยับๆอะครับผมทุกคนอุ้ยมีตัวว่ะ มันหมดมาเนี่ยโอ้โหที่เก่าที่เดิม น่าจะตัวเดิมนี่ครับผม ผมอยากโผล่ออกไปอยู่นะเนี่ย แต่ไม่เอาดีกว่าว่ะ ขอไอ้กับลามไปดักเล่นดีกว่าครับ มันเล่นยากนะ อุ้ย ไม่ทันว่ะ ว่าจะลาด เอ้า ใจเพื่อน อุ้ยไม่ตายว่ะเมื่อกี้ ผมว่าผมยิงไปเจ็บอยู่นะ อุ้ย สับปืนผิดอีกแล้ว ไปสับเป็น ยู เอ็ม พี ตลอดเลย โผล่มา เรียบร้อย ด้านหน้าก็มีครับ ด้านหลังก็มาหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยด้านบนยิง พันยาครับผม ทุกคนดูผมไม่ต้องพันยาก็ได้นะ เลือดผมเต็มแล้วอะ อุ้ย เกือบตุย เดี๋ยวผมจะรอยิงตัวด้านบนไว้ เรียบร้อย มีตัวมาครับหนึ่งตัว น่าจะฝั่งด้านในเลย ได้ยินเสียง บอยวอก่อนครับ กระโดดปัดไป มาดิ ไอวอครับผม โอ้ยโอ้ยหน้าจอล็อก เรียบร้อย สวยงาม
Killing spree.
มาอีกตัวแล้วครับผมในโดนขึ้นนะ ไส้เอ๋ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซองควง หรือว่าซองยาว น่าจะซองยาวนะเมื่อกี้ อุ้ย เลือดหายไปเยอะอยู่นะ เข้าไปช็อตแรกเลือดผมเกือบเหลือแปดสิบหน่วยอะ ระเบิดไปกินเว้ย แล้วเหมือนจะโดนหรือเปล่าไม่โดนไม่เป็นไรครับตรงนี้ เรียบร้อยหัวสองเม็ด เจอผมไม่ดี <laughs> ก็บอกแล้วครับว่าเซตสายถึกมันดีครับผมตรงนี้ เวลิกูดเลยว่ะสำหรับเซตนี้นะครับ โหแรงบวกเจ็ดสิบห้าเลยเหรอวะเนี่ยบวกอย่างเยอะนะครับเกมนี้ก็ได้มาทั้งหมดยี่สิบคิวนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ดูคลิปจบแล้วนะครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับสำหรับคอนเทนต์คอมโบสกิลแบบนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรให้ดูก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย